لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธา ผู้รัก ในอัลลอฮ์และผู้รักที่จะรักษาอีหม่านความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านนะครับ และก่อนอื่นเราขอชุกรแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่วันนี้เรามีโอกาสมา พบปะนะครับ พูดคุย แล้วก็ร่วมกันบริจาค ในช่วงที่จะช่วยเหลือ รายการวิทยุ สิ่งที่สำคัญที่เรามีโอกาสได้คุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับนั่นคือ รอมฎอนสู่การเปลี่ยนแปลง ถ้าเราจะพูดไปแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็อาจจะมีความตั้งใจ แล้วก็รอมฎอนมาเยือนเราทุกปี อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอายะห์กุรอานนะครับว่ามันชะฮิดะมินกุมุชะฮรฟันยะซุม ใครที่มีโอกาสสัมผัสกับเดือนรอมฎอนแล้วให้ถือศีลอด การถือศีลอดแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นกลไกนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราได้ บางคนไม่เข้าใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การถือศีลอดมาทำไม มาทรมานหรือมาทำให้เราเกิดความหิวกระหาย จริงๆไม่ใช่พระองค์ต้องการเปลี่ยนแปลง ต้องการให้มนุษย์นั้นรู้จักวิธีการในการที่จะแก้ไขตัวเอง บางคนผ่านรอมฎอนมาหลายปีแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ หรือบางครั้งก็เปลี่ยนแปลงช่วงเดือนเดียว วันนี้เรากำลังต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของเราอย่างมากสำหรับรอมฎอนปีนี้ เพราะว่าเราเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้น มีความเข้าใจได้ก็คือ ความตั้งอกตั้งใจ เรามีความตั้งใจที่เปลี่ยนแปลงตัวเราเองเพราะรอมฎอนมาแล้ว ต้องเตรียมตัวการเตรียมตัวของเราคือเตรียมใจเตรียมสติปัญญาเตรียมความพร้อม ที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในอายะห์กุรอานก็ยังพูดไว้เหมือนกันว่า อินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิม อายะนี้เตือนสติกับเราว่าแท้จริงอัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนแปลงประชาชาติใดยกเว้นเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเอง อันดับแรกต้องถามว่าเรามีเจตนาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองหรือไม่ หรือว่าจะเข้าสู่รอมฎอนแบบ เดิมๆเข้ารอมฎอนเหมือนคนอื่นที่เขาเข้ากันโดยที่เราไม่คิดไม่ตั้งใจ หลายคนบอกว่าเวลาถือศีลอดแล้วต้องมีเนียด เนียดของการถือศีลอด แต่การถือศีลอดนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เรามีความตั้งใจแล้ว เราต้องตั้งใจว่าเราจะทำอะไรในรอมฎอน บางคนเนี่ยตั้งใจเรื่องของการอ่านกุรอาน บางคนตั้งใจที่จะ มามัสยิด นมาซญะมาอะห์ นมาซให้ครบห้าเวลา การที่เราปฏิบัติสิ่งเหล่านี้นั้นต้องเนียดและความตั้งใจของการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองด้วยรอมฎอนจึงจะมีผลกับชีวิตเรา เราไม่เตรียมตัวด้วยการ เตรียมอาหาร เตรียมอินทผลัม แต่เราเตรียมตัวเราเองในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ รอมฎอนมา เพื่อการตักเตือน แนะนำ ดังนั้นมนุษย์อย่างเราต้องยอมรับการตักเตือนด้วย บางครั้งมีคำถามว่า มนุษย์ไม่ชอบการตักเตือน พอเตือนแล้วเราจะโกรธ แต่จริงๆแล้ว เมื่อรอมฎอนมาต้องยอมรับการตักเตือนเหล่านั้นได้ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นเราจะพอใจหรือไม่พอใจก็ตาม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย รอมฎอนมาแต่ละปีนั้นมันช่างยากลำบากสำหรับตัวเรา แต่ถ้ามีคุณค่าถ้าเรารู้จักในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเราเอง ให้คุ้มกับการที่เราถือศีลอด การอดอาหารเป็นเพียงกลไกอย่างหนึ่งเท่านั้น ที่ทำให้เรานั้นดีขึ้นเพราะการอดอาหารจะทำให้เราเองลดสภาวะตัวเราเองได้หลายอย่างเช่นความต้องการ ความปรารถนาอารมณ์นับซูสิ่งต่างๆเหล่านี้ลดได้ด้วยกับการถือศีลอด และการถือศีลอดนั้นจะให้ได้ผลอย่างดีนั้นไม่ใช่เพียงอดอาหารอย่างเดียวต้องอดอย่างอื่นตามที่เราได้เข้าใจ รวมไปพร้อมกับการศึกษาหาความรู้ ในเดือนรอมฎอนเหล่านี้ ความรู้ที่มีอยู่วันนี้มีความรู้มากมาย แต่ทำไม เรายังไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ ก็เพราะเนื่องเรายังไม่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่พยายามแก้ไข เราอยากจะไปมัสยิดเราต้องไปมัสยิดให้ได้ มัสยิดต้องมีคน มัสยิดต้องมีอิบาดัต มัสยิดต้องมีญะมาอะห์ ความรู้อาจจะเยอะสักแค่ไหนแต่ถ้าเราขาดการปฏิบัติ ความรู้เหล่านั้นจะไม่ยังประโยชน์กับตัวเราเองเลย จะไม่สร้างอีหม่านและความศรัทธาให้เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราทั้งหลาย พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เมื่อนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบนดุนยานี้ท่านมาเปลี่ยนแปลง ท่านมาแก้ไข ท่านมาปรับปรุง ให้ทุกอย่างดีขึ้นตามลำดับตามพระบัญชาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รอมฎอนก็เหมือนสิ่งหนึ่งที่นำอิสลามมาให้กับเราใหม่ ให้เรามีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะกีดะห์เจกะลิมาชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ คำพูดนี้ดูเหมือนง่าย แต่ทำยาก ถ้าไม่คิดทำ นั้นเราจึงต้องพยายามที่จะปฏิบัติแล้วก็ทำในเรื่องกะลิมาชะฮาดะห์เหล่านี้ให้ได้ ถ้าถามตัวเองว่ารอมฎอนนี้เรารู้จักอัลลอฮ์ไหม ถ้าเรารู้จักอัลลอฮ์จริงนะเราต้องถือศีลอดเราต้องหยุดเราต้องปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้และก็ห้ามปรามในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้าม นี่คือคุณสมบัติอย่างหนึ่งของประชาชาติที่ดีเลิศ ที่เราได้ยินอยู่เป็นประจำว่ากุนตุมค็อยรออุมมะตินอุคริยัตลินนาสตะมุรูนะบิลมะรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัรวะตุมินุนะบิลลาห์ อายะกุรอานนี้ได้กำชับให้เราเข้าใจได้สอนให้เรารู้ว่า ประชาชาติที่ดีเลิศก็คือมีการตักเตือนมีการบอกกล่าวมีการแนะนำ แต่ทั้งหมดเหล่านี้ต้องนำไปสู่การปฏิบัติ ต้องรู้วิธีการในการแนะนำในการบอกกล่าวในการชักจูง ต้องใช้เวลาครับนบีใช้เวลาถึง สิบสามปีในนครมักกะฮ์ และอีกสิบปีในนครมะดีนะห์ เรียกร้องบอกกล่าวจนกระทั่งประชาชาติทั้งหลายนั้นมาสู่ศาสนาอิสลามด้วยการเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาสิ่งที่ถูกต้อง รอมฎอนก็เช่นเดียวกันมาเยือนเรามาบอกเราเป็นแขกที่มาบ้านเรา ดังนั้นใครที่ไม่ถือศีลอดในวันในปีนี้ในเดือนรอมฎอนนี้นั่นก็แสดงว่าเขาเหล่านั้นไม่ได้รู้จักรอมฎอนไม่รู้จักแขก แขกมาไม่ทานอาหารเราจะทานได้ไง แขกบอกให้เราทำความดีเรากลับไม่ทำ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายบางครั้งในปีนี้หรือว่าในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคนถือศีลอดเนี่ยต้องอายคนที่ไม่ถือศีลอด เพราะคนไม่ถือศีลอดนั้นมันเยอะกว่าคนถือศีลอดเนื่องจากว่า ข้ออ้างหลายประการ ข้ออ้างหลายประการที่ทำให้คนเหล่านี้ไม่ยอมถือศีลอด และจะจ่ายฟิตยาอย่างเดียว มีสตังค์ก็จ่ายฟิตยาไม่มีความพยายามในการที่ถือศีลอดเพื่อเป็นกลไกในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง วันตะซูมูค็อยรุลละกุม อัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่าถ้าสูเจ้าถือศีลอดมันจะดีกว่าสำหรับพวกท่าน เพราะฉะนั้น รอมฎอนเนี่ยมันเป็นกลไกอย่างหนึ่งที่พี่น้องต้องเข้าใจว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูให้มาเพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง ตื่นแต่เช้ากินข้าวซะโฮรนมาซซุบฮีอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ เป็นวิถีชีวิตของผู้ศรัทธาทั้งหลายที่จะรับการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะต้องพยายามปลูกฝังในชีวิตของพวกเราทั้งหลายด้วย ยิ่งทำให้เราทั้งหลายรู้คุณค่าของความเป็นมุสลิมได้ บางคนอาจจะตั้งใจในการที่จะอ่านกุรอานให้ครบสามสิบยุส รอมฎอนนั้นเป็นสิ่งที่ทบทวนชีวิตของตัวเราเอง ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานั้นเราได้มีการเปลี่ยนแปลงไหม อัลกุรอานที่บอกมาทั้งหมดสามสิบยุสที่เราอ่านกันนี่มีการเปลี่ยนแปลงไหม อ่านแล้วได้อรรถรสของอัลกุรอานไหม มีความสุขกับการอ่านกุรอานไหม นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่า อัลกุรอานนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเราได้ เป็นคัมภีร์ของอัลลอฮ์ เป็นสิ่งอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้บอกให้เรานั้นเอาไปใช้ไปปฏิบัติ เราสามารถจะเริ่มต้นได้ในเดือนรอมฎอน ทุกคนหนึ่งจะมีความคิดว่ารอมฎอนมาแล้วฉันจะตั้งต้นใหม่แล้ว แต่เราก็ตั้งต้นทุกปีของเดือนรอมฎอนแต่ปีนี้เชื่อว่าหลังจากที่เรามาร่วมงานวันนี้แล้วนั้นเราควรจะเป็นปีสุดท้ายที่เราจะพยายามกัน แล้วจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้รักษาอามันอิบาดะห์การเปลี่ยนแปลงของเรานั้นให้ก้าวหน้าต่อไปมีความเข้มแข็ง มีความศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะเป็นสิ่งสำคัญครับ ไม่ใช่เราทั้งหลายนั้นจะเป็นเพียงแค่วันเดียวเดือนเดียวและปีเดียว แต่รอมฎอนของเรานั้นเป็นเหมือนชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็จะมีการถือศีลอดเกิดขึ้นตามที่เราศึกษามา แต่การปฏิบัตินั้นบางทีเราต้องพยายามอุตสาหะภาคเพียร จึงจะได้อีหม่านความศรัทธาที่เกิดขึ้นแค่เราภาคเพียรพยายามจากบ้านไปมัสยิด แค่นี้ก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าความภาคภูมิใจของเราเกิดขึ้นสำหรับเดือนรอมฎอนแล้ว ภาคภูมิใจที่ได้อ่านกุรอาน เพราะเราไม่ได้อ่านกุรอานเลย พอจะอ่านกุรอานก็เกิดความยากลำบากของการอ่านกุรอานแต่ความพยายามต้องเกิดขึ้น ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอายะห์กุรอานเพื่อเตือนสติกับผู้ศรัทธาว่าท่านต้องพยายามนะยูญาฮิดูนะฟีซะบีลิลลาฮิ บิอัมวาลิกุมวะอัมฟุซิกุม ซาลิกุมค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูนแค่อายะห์นี้นั้นก็ทำให้เราได้เข้าใจแล้วต้องเสียสละต้องพยายามต้องมุญาฮะดะห์ แต่พี่น้องย้อนกลับไปดูเหล่าซอฮาบะห์เขาพยายามขนาดไหน กว่าจะได้สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่แค่บวชเดือนเดียว แล้วได้สวรรค์แล้ว หรือนมาซ แค่วันสองวันเดือนหนึ่งก็ได้สวรรค์แล้วไม่ใช่ แต่เขาเสียสละชีวิตของเขาทรัพย์สินครอบครัว เงินทองบ้าน เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงสวรรค์จึงเป็นของเขา อัลลอฮ์ตอบแทนด้วยสวรรค์ที่พวกเราทั้งหลายมีความปรารถนาอยากได้ เหมือนที่บอกว่ารอมฎอนมาแล้วประตูสวรรค์เปิดประตูนรกปิด แต่บางครั้งเราก็แงะประตูนรก ปิดประตูสวรรค์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีความพยายาม ไม่มีอรรถรสในการเข้าสู่เดือนรอมฎอน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย วันนี้เราต้องเข้าใจ กับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูให้กับเราไม่ว่าจะเป็นการนมาซวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลานั้นเราต้องทำให้ได้ณวันนี้ต้องไม่มีการบอกแล้วว่าห้าเวลาทำไม่ได้ คำสั่งของอัลลอฮฺยิ่งใหญ่ขนาดไหนในอดีตนั้นพวกเขาเหล่านั้นดื่มเหล้า ดื่มเหล้ากันทุกบ้านแต่เมื่อคำสั่งเลิกเหล้าทุกคนเททิ้งหมด แต่วันนี้แค่เพียงบอกว่าให้เราถือศีลอดเรามีข้ออ้างว่าวันนี้ไม่สบายปวดหัว วันนี้ปวดท้อง ไม่มีความพยายาม ไม่อุตสาหะ หรือวันนี้เราบอกให้เลิกบุหรี่นะก็มีข้ออ้างอีกไหม มีข้ออ้างเยอะ แต่ถ้าเราเข้าใจว่าคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขามีความพยายามเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ให้อัลลอฮฺเป็นผู้ที่ตอบสนองการกระทำของบ่าวของพระองค์อย่างแน่นอน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายไม่ว่าเดือนรอมฎอนจะดีขนาดไหนถ้าเรานั้นไม่มีอีมานไม่มีความศรัทธาไม่มีการปฏิบัติรอมฎอนจะไม่ส่งผลกับชีวิตเราอย่างแน่นอน จะไม่ทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลง วันนี้เราต้องเรียกลูกเรียกครอบครัวสามีภรรยาลุกขึ้นมากินข้าวซุโฮรในตอนเช้ามืด ลุกขึ้นมานมาซอัสซุบฮี เพื่อจะทำให้เรามีการฝึกฝนตัวเราเองและครอบครัวของเรานั้นให้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺมาและจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเกิดขึ้น เดือนรอมฎอนเราถือศีลอดได้ เราทำได้ ไปมัสยิดได้ แต่ถ้ารอมฎอนจากไปแล้วเราทำไม่ได้นั่นแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงของเราไม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีความรู้มากมายสักขนาดไหนถ้าอามันไม่เกิด ความรู้เหล่านั้นก็สูญสายสลายไปสิ้น และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาโทษกับวิชาความรู้เหล่านั้นด้วยมันพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย รอมฎอนมาแล้วกำลังใกล้เข้ามาบางคนไม่มีโอกาสได้สัมผัสกับรอมฎอนเพราะเขาต้องจากโลกนี้ไป เขาหวังอยากจะได้พบกับรอมฎอนแต่บางครั้งเขาอาจต้องจากไปก่อน นั่นเป็นพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่วันนี้ถ้าเรามีโอกาสที่ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เรามีโอกาสได้สัมผัสกับรอมฎอนแล้วก็อยากให้เรานั้นมีความพยายาม อุตสาหะ ภาคเพียรให้มากที่สุด ให้มีความพยายามในศาสนาของเราอย่างแท้จริง อย่าทำให้ศาสนาเป็นของเล่น อย่าทำให้ศาสนาเป็นทางผ่านแต่ศาสนาคือชีวิตของเราที่จะทำให้เรานั้นมีคุณค่าให้เกิดขึ้น ดุนยาเป็นทางผ่านเท่านั้นการถือศีลอดเป็นเพียงเล็กน้อยที่พระองค์ทดสอบพวกเราว่าเราจะมีความอดทนเพื่ออัลลอฮฺมามากน้อยแค่ไหน การนมาซก็เป็นบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูว่าเราจะสามารถทำได้ไหมจะอายใครไหมทั้งทั้งที่เวลารับประทานอาหารเวลาเข้าห้องน้ำเราไม่เคยอายใครแต่ถ้าเราจะละหมาดแล้วเราจะอายใคร นั่นคือสิ่งที่เราต้องสร้างให้เกิดขึ้นเป็นอีหม่านเป็นความศรัทธาที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงการเปลี่ยนแปลงของชีวิตจะดีขึ้น ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงของเราชีวิตดีขึ้นเมื่อเรามีเงินเราก็มีบ้านใหญ่โตเมื่อเรามีสตังค์เราก็มีรถคันใหญ่ๆขับหรือมีสตังค์ก็มีคนพรรคพวกมากมายนะครับคบค้าสมาคมแต่จริงๆแล้วผู้ศรัทธาต้องมีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเขาจะจนหรือเขาอยู่ในสภาพใดถ้าเขามีลาอิลลัลลอฮ์เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั่นแหละคือคนที่มีความศรัทธามีอีหม่านมีเกียรติในทัศนะแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้กล่าวว่าอินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมแท้จริงผู้ที่มีเกียรติจริงณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย การเปลี่ยนแปลงของเราจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน วิถีชีวิตเราก็จะถูกเปลี่ยนไปจากที่ไม่ค่อยได้ตื่นซุบฮีก็จะต้องตื่นมา ตื่นก่อนนมาซมารับประทานอาหารมาทานข้าวร่วมกัน อาจจะตื่นสายแต่ว่าเวลาเดือนรอมฎอนมาเราจะตื่นด้วยความรวดเร็วแล้วไปนมาซญะมาอะห์ที่มัสยิดการเปลี่ยนแปลงของเราเกิดขึ้นแล้วและเมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต้องถูกเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด สิ่งใดที่เป็นคำพูดเราต้องรักษาคำพูดของเราให้ได้ สิ่งใดที่เป็นอามัลอิบาดะห์ต้องพยายามปฏิบัติ นั่นจะทำให้รู้สึกว่าคุณค่าแห่งชีวิตจะเกิดขึ้นสำหรับตัวเราในเดือนรอมฎอนนี้และก็เชื่อแน่ว่าพวกเราและพี่น้องของเราที่มีกาลิมาชะฮาดะห์ทั่วทั้งหมดทั้งโลกนี้ก็คงจะได้การเปลี่ยนแปลงของเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงในเวลาใกล้นี้แล้วก็ทำให้เรานั้นได้รับประสบความสำเร็จเป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการถือศีลอดนั้นไม่ใช่ถืออดอาหารอย่างเดียวอย่างที่เราเข้าใจแต่ต้องอด ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะนำไปสู่ความเสียหายและความวุ่นวายแห่งชีวิตและชักจูงกันทำความดีบอกกล่าวในเรื่องของสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองให้มากที่สุดทำอามัลให้มาก หยุด ในสิ่งที่เป็นโลกดุนยาหรือสิ่งที่เราทั้งหลายนั้นจะต้องหลงไปกับดุนยานั้นให้เรามุ่งมาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะดูคุณค่าของมนุษย์นั้นและการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ที่สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่มนุษย์คิดที่มนุษย์เข้าใจที่มนุษย์สร้างความฝันไว้แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่คำสอนอยู่ที่การปฏิบัติอยู่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แสดงแบบให้เราดูต่างหากวันนี้หลายคนได้สรรเสริญท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็เช่นเดียวกันเราเองก็ต้องพยายามปฏิบัติตามในฐานะอุมมะห์ของท่านวันหนึ่งที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพบท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอยากให้เรานั้นยืนด้วยใบหน้าที่สดใสมองหน้าท่านศาสดาด้วยความภาคภูมิใจว่าเรานั้นได้เห็นท่านศาสดาได้อยู่กับท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่เรารักมากที่สุดนะครับในโลกดุนยานี้และเป็นสิ่งที่เรานั้นภาคภูมิใจที่จะได้อยู่ร่วมกับท่านในสวงสวรรค์ที่เรานั้นรอคอยและมีความหวังมาโดยตลอดนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราจะพยายามมีการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นและก็หวังว่าในการที่เรานั้นมาร่วมงานในวันนี้ได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับได้รับความปลอดภัยในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศหรือว่าสถานที่ต่างๆที่เรานั้นได้เดินทางมาร่วมกันนั้นคงจะเป็นสิ่งนี้ทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยากให้พวกเราที่มาวันนี้และก็มาร่วมกันด้วยใจอันบริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เป็นตัวอย่างกับอีกหลายๆคน หลายๆครอบครัวที่จะได้รับรู้รับทราบถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเรานั้นเมื่อรอมฎอนมาถึงชีวิตของเราถูกเปลี่ยนไปแต่เราต้องเปลี่ยนไปอย่างนี้ตลอดไปด้วยความรักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าคิดเอาเพียงเดือนเดียวว่ารอมฎอนมาแล้วเราแค่เปลี่ยนรอมฎอนหลังจากนั้นก็จะหมดสิ้นไปนั่นคือความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องแต่เราจะเข้าใจว่าชีวิตของเรานั้นจะเป็นเหมือนเดือนรอมฎอนที่มีการหยุดยั้งความชั่วร้ายต่างๆและก็กำชับกันในเรื่องคุณงามความดีเรียกร้องหนทางสู่อัลลอฮฺตะอาลาแล้วเดินไปมัสยิดของอัลลอฮ์ด้วยความมั่นคงมั่นใจและความศรัทธาที่แท้จริงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ฝากไว้กับพี่น้องในช่วงพบปะกันในวันวิทยุนะครับนี่ให้เราถวายเสียงสัจธรรมนี่นะครับเพื่อให้เราทั้งหลายนั้นให้เราได้เข้าใจในศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาและขอพรต่ออัลลอฮฺมาให้เราประสบความสำเร็จในดุนยาและอาคิเราะห์เราจะมีโอกาสนั้นไปพบกับอัลลอฮ์และก็ท่านนบีมุฮัมมัดอย่างที่หลายๆคนมีความปรารถนาและได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร